สวัสดีครับ พบกับผมช่องพรีวิวเรียวเรียวนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวนะครับ น้องใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับ ให้ทายเป็นตัวอะไรเอ่ยอ่า อันนี้ก็คือจะเป็นตัว vivo วาย สิบเก้า เอส นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นยังไงครับ ดีไซน์ ตัวจอประมาณ หกจุดหกแปด นิ้วนะครับผม จอเป็นจอ เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับผม อันนี้ เป็นแบบนี้เลยนะครับ จะมีเอ่อรูหูฟังนะครับ สามจุดห้า นะครับ ไงนะครับตัว Type C นะครับสายชาร์จ รองรับชาร์จได้ สิบห้า วัตต์นะ แต่ไม่มีหัวชาร์จนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะครับ ลำโพงคู่นะครับเคลมว่าเป็นลำโพงคู่ แต่ผมต้องขอเข้าไปลองดูก่อนว่าลำโพงคู่จริงไหมนะครับ เสียงเขาแนะนำหรือว่ารีวิวมาก็คือจะเป็นเสียง สามร้อยนะครับ ก็ลองดูว่าเสียงเนี่ยสามร้อยไหมนะครับผม จะลองดูนะทุกคน ว่าตัวนี้เป็นอย่างไรนะ ถ้าลองเสียงแต่ก่อนที่จะลองเสียงมาดูรูปร่างครับ เหมือนอะไรเอ่ย นี่ซีรีส์ วาย สิบเก้า เอส ในซีรีส์ Y อ่ะมาตรฐานใหม่ของซีรีส์ Y เนี่ยนะผมกล้าพูดเลย เอ่อทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกสี่ ไอ พี หกสี่ เหมือน วาย สองร้อย เลยเหมือนมาตรฐานใหม่ของเขาเพราะก่อนหน้านี้ซีรีส์ Y ก็จะเป็น ไอ พี ห้าสี่ ใช่ไหมครับเขาก็เถิบมาเป็น ไอ พี หกสี่ นะครับ และตัวการทำอ่ากล้องซีรีส์ Y มีไฟ Aura Light Portrait ตรงนี้ Aura Light ขอประทานโทษ Aura Light นะครับแล้วก็ กล้องสองตัวนะครับเป็นกล้องห้าสิบล้านนะครับกล้องหลักกล้องอ่า depth นะครับน่าจะไม่ถึงล้านประมาณแปดแสนแล้วก็ตัวไฟแฟลชนะครับ ส่วนตัวโมดูลกล้องเนี่ย ถ้าดูจากตัว ที่เพิ่งออกมา วาย สองร้อย อ่า ตัวฐานกล้องจะคนละแบบกับ วาย สองร้อย นะฐานกล้องมันจะกว้างกว่านะครับครอบตรงถึงไฟแฟลชนะส่วนส่วนตัว วาย สองร้อย ห้า จี จะเป็นครอบเฉพาะกล้องนะครับผมอ่าจะต่างกันตรงนี้นะครับแต่มาแบบเดียวกันเลยนะทุกคน แต่เนี้ยมันไม่มีตัวนี้ไม่มีเอ่อรูหูฟัง สามจุดห้าอันนี้มีรูหูฟัง สามจุดห้า นะครับ อ่าเราตอนนี้ ถึงอ่าในส่วนของตัว อ่า ที่ผมจะ กดดูไอ้อ่ามันอัปเดตอยู่นะทุกคน จะทดสอบเสียงให้ฟังซะหน่อย อ่ามันอัปเดตอยู่เพราะว่าเครื่องก็ใหม่ๆเลยจ้ะ เพิ่งแกะกล่องเลยนะครับ ตัวจอเนี่ยความสว่างของจอนะครับ ต้องบอกว่าจอสว่างมากสูงสุดถึง หนึ่งพัน นิต สู้แสงแดดได้ดีนะครับ ตัวสีนะครับ มองจากด้านข้างนะครับ ต้องบอกว่ามองมองชัดเจนนะใครจะมองจากด้านข้างซ้ายขวานี่คือชัดเจนมาก ตัวจอนะครับ จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ลื่นไหลดี U ซี พี ยู เนี่ยเขาใช้เป็นเอ่อ Unisoc นะครับ หกหนึ่งสอง นะครับผม หกหนึ่งสอง ก็จริงแต่ผมก็ การเอ่อใช้งานทั่วไปนะครับลื่นไหลไม่ไม่ไม่ผิดปกติอะไร เพราะว่าลื่นไหลธรรมดาเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเนี้ยมันจะเป็นแรมหกขยายแรมได้หกความจุร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับ มันจะมีสองความจุนะ ที่ผมรู้มาก็คือมันจะมีแรมสี่นะครับ ราคา สามพัน บวกบวกไม่แน่ใจนะ แต่ว่าราคาที่เป็นตัวเนี้ย สี่ สี่ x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  นะครับผม อ่า ไปลองไปดาวดูนะครับ เดี๋ยวรอวัน อ่า ที่เขาวางขายอีกทีนึงนะครับ ว่าจะมาเท่าไหร่นะครับผม ส่วนตัวก็มาในเวอร์ชัน Android สิบสี่ OneTouch โอ เอส นะครับผม ผมบอกเลยเลื่อนไหล ติดนิ้วด้วย กันน้ำด้วย ตัวกล้อง เอ่อ กล้องหน้าจะไม่สูงมาก กล้องหน้าจะห้าล้าน เพราะเมื่อสักครู่แจ้งไปแล้วว่ากล้องหลังห้าสิบล้าน แต่กล้องหน้า กล้องหน้าจะเป็นตัวกล้อง อ่า แค่ห้าล้านนะครับผม อ่า กล้องหลังถือว่า โอ้โห เดี๋ยวลองดูก่อนนะ มือนิ่งๆแล้วลองถ่ายดู อ่ะ มือนิ่งๆแล้วลองถ่ายดูนะ อันนี้ผมไม่ได้เติมแต่งอะไรนะนะ ยกกล้องมาเลย ตามราคาครับผม แต่ถ้าเราไม่ได้ซูมอะถ่ายถือว่าดูอย่างเงี้ย ดูว่าคมคมนะครับ ดูว่าคม อ่า พอซูมเข้าไปมันก็ ชัดขึ้นมานะทุกคน เนี่ย ลองทัดแบบนี้ติดนิ้วไหม ก็ติดนิ้วดีนะครับ Unisoc หกหนึ่งสอง ถือว่าโอเค แรงระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ไม่ถึงกับแรงมาก อ่า แต่ถามว่าแรงไหมก็เลื่อนไหลดีใช้ทั่วไปเนี่ย เนี่ยครับ ที่ผมปัดไปปัดมาดีนะครับ ตัวเสียงเมื่อกี้ลอง ลองแล้วมันแอปเด้ง คราวนี้ลองใหม่ว่าจะเป็นยังไง นะครับ อ่า มาแล้ว เดี๋ยวลองนะ ว้าว สามร้อย อ่า อันนี้เสียงฝั่งนี้ ฝั่งนี้เหรอ เดี๋ยวนะ ผมไปหาคลิป ที่มัน เออ อันนี้ก็ได้ อ่ะ ขอแป๊บนึงแล้วกัน มา อ่า ลำโพง สองข้างนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เสียงดังฟังชัดกลัวลิขสิทธิ์นะ <laughs> อ่า โอเค จอ Full เอช ดี Plus แต่ว่าลื่นไหล เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ทัชก็ใน rate ราคานี้นะครับ touch sampling rate ดีนะครับ แต่ผมชื่นชม vivo อย่างหนึ่งคือมาตรฐานเขาดีนะ คือใช้เหมือนกับถ้ารุ่นเนี้ย วาย สิบเก้า มานะผมคิดว่ารุ่นใหม่ๆออกมาต้องไม่ต่ำกว่า ไอ พี หกสี่ แน่นอนทนน้ำทนฝุ่นนะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ไฟ Aura Portrait เนี่ยไม่ได้ว่าจะถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ ตัวเนี้ยมันสามารถตั้งเป็นสายเรียกเข้าตั้งให้มันกระพริบได้นะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ตั้ง แต่ว่าข้อมูลที่เช็คมาเนี่ย มันมันมันตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าหรือว่าเสียงแจ้งเตือนมันกระพริบได้นะครับ อ่า ถ้าใครนะครับลองมาดูในส่วนของตัว วาย สิบเก้า เอส นะครับ ได้เลยนะครับ อันเนี้ยก็รอเขาวางขายอีกทีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นวันที่อะไร น่าจะเป็นเดือนหน้าแหละ คิดว่านะครับ เดือนหน้าแน่นอน แล้วก็ลองมาจับดูนะครับ ถามว่าถ่ายรูปโอเคไหม โอเคนะ แล้วก็เรื่องวิดีโอนะครับ วิดีโอผมคิดว่าน่าจะได้เอ่อ พันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรม แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหน้าผมก็ลองมาแล้วนะ แต่กล้องหลังก็โอเคนะครับ เหมือนกันนะครับ ถ่ายภาพนะครับ ภาพ portrait ภาพกลางคืนนะครับผม ถ่ายได้ค่า F เรามาตั้งได้ตามสไตล์ vivo เลยนะครับผม ตั้งได้อยู่แล้วนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวลองลองถ่ายดูสักครู่ โอ้โห ถือว่าถ่ายออกมาได้คมนะ ถ้าเรา ถ้าเรามือนี้มือนิ่งๆอ่ะ ก็ถือว่าคมดีนะครับทุกคน ถ่ายรูป อ่า แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลองเล่นเกมให้นะ เพราะว่าอันนี้ก็ตามเอ่อคอนเซปต์ช่อง พรีวิว นะครับ อยู่ที่ว่า เอ่อ ใครอยากให้ลองว่าเล่นเกมได้ประมาณไหนก็อาจจะต้องขอเป็นดูก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใช้งานทั่วไปเบื้องต้น ถามว่าดีไหม ดี โอเค ถ้าติดนิ้วไหม ติดนิ้วครับ อ่า ติดนิ้ว แล้วก็มีทนน้ำทนฝุ่นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าให้ทนน้ำทนฝุ่นมา โค ไอ พี หกสี่ โอ้โห จอสว่าง สว่างแบบอย่างเงี้ย สด จอ ไอ พี เอส นะ แต่สดสว่าง นะครับผม อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง พรีวิว เรียวเรียว ช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ถ้ามีตัวไหนมาใหม่จะได้แจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะที่นี้นะครับผม กราบสวัสดีครับ ขอบคุณครับ